ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมเหรียญของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเปิ่นที่ออกจากวัดบางพระครับ ที่ท่านได้ชมนี้เป็นเหรียญ เนื้อทองแดงลงยาสีน้ำเงินครับ กระไหลทองครับ เหรียญรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2519 ครับ ปัจจุบันเนี่ยปีพ.ศ. 2566 เนี่ย อายุเหรียญเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ 47 ปีแล้วนะครับ ครับ เป็นเหรียญสภาพใช้ครับเป็นเหรียญตัวบล็อกเข็มครับ ครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อทองแดง ลงยาสีน้ำเงินครับ ปัจจุบันเนี่ย เหรียญ เนื้อทองแดงลงยาของวัดบางพระเนี่ยเขาก็จะแบ่งออกมาด้วยกัน3สีครับ มีสีแดงและก็สีเหลืองและก็สีน้ำเงินครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ย จำนวนการสร้างเนี่ยมีทั้งหมด 1,000 เหรียญครับโดยแบ่งแยกออกมา เป็นกระไหล สีทองเนี่ย500 เหรียญและก็ กระไหลสีเงินเนี่ยอีก500 เหรียญครับ รวม สีเงินทั้งหมดเนี่ย 1,000 เหรียญครับ ครับ เหรียญรุ่นแรก เนื้อทองแดงลงยาสีเงินเนี่ย อีกหนึ่งตำนานเหรียญมหาอุดหยุดลูกปืนครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ วันนี้ ผมก็เลยนำเอาเหรียญรุ่นแรกเก่าๆเอามาให้เพื่อนเนี่ยได้ชมและศึกษาครับ เน้นการศึกษาครับ ดูความเก่าของกระไหลไปนะครับ เหรียญรุ่นแรกเนี่ยเขาก็จะลง กระไหลแบบเป็นสีเงินลงไปชั้นล่างก่อนครับ แล้วก็จะมีการลงสีทองเนี่ยตามมาอีกทีครับ ครับสีทองยัง ก็ยังพอเห็นอยู่นี้ครับ แม้สึก ก็ยังพอเห็นครับ เหรียญตัวบล็อกเข็มครับ เหรียญตัวบล็อกเข็มเนี่ย ตัวบล็อกเข็มเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ครับ บางท่านเนี่ยก่อนเช่าซื้อกันเนี่ยเขาอาจจะแกะ ยา ลงยาตรงนี้เลยครับเพื่อเห็นบล็อกเข็มกันจะๆครับ บางทีเนี่ยลงยาไปแล้วมัน ไม่ค่อยเห็นครับเขาก็เลยอาจจะแกะ เอาให้มันเห็นจะๆกันไปเลยครับ จะได้ไม่ผิดใจเองครับ ดูความเก่า ความแห้ง ความเป็นธรรมชาติของเหรียญไปนะครับ กระไหลเก่าๆครับ กระไหลเก่าๆเนี่ย ส่วนมากที่เราเจอเนี่ยก็จะแท้แทบหมดครับ เนื่องจากว่า คนทำพระปลอมเนี่ยทำกระไหลเก่าไม่ได้ครับ มันต้องใช้เวลาครับ ครับ ด้านหน้าเหรียญครับ เหรียญเนื้อทองแดง ลงยาสีน้ำเงินครับ เหรียญมหาอุดหยุดลูกปืนครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ อีกหนึ่งตำนานเหรียญของวัดบางพระครับที่ได้รับความนิยมครับ ครับ ด้านหลังเหรียญของ หลวงเปิ่นวัดบางพระครับปีพ.ศ. 2519ครับ ดูการลงกระไหล ในยุคเก่าไปนะครับ เหรียญแท้ๆครับเอามาให้ชมเอามาให้ศึกษาครับ ดูความเก่าความเป็นธรรมชาติไปครับ เน้นการศึกษาครับ เราต้องดูเหรียญเก่าๆในยุคเก่าๆไปก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเก็บสะสม เหรียญตัวแบบใหม่ๆสวยๆครับ ยังไงก็ต้องเริ่มต้นจาก การดูของเก่าๆแท้ๆไปก่อนนะครับ เราจะไม่โดนหลอกครับ กระไหลเก่าครับ สภาพใช้ครับ ผ่านการเวลาผ่านประสบการณ์นะครับ สำหรับเหรียญนี้ครับ เก่าแบบมีคุณค่าครับ เก่าแบบมีราคาครับ ของแท้ๆดูง่ายๆครับ ปัจจุบันเนี่ย เหรียญลงยาแท้ๆปีพ.ศ. 2519เนี่ย คนพื้นที่เนี่ยยังหาแทบไม่ได้เลยครับเนื่องจาก สร้างน้อยและก็นิยมครับ ดูภาพขยายก่อนนะครับ เป็นเหรียญ ลงยาสีน้ำเงินครับ ดูความเก่า กันไปครับ กระไหลเก่าๆครับ เหรียญลงยาสีน้ำเงินครับ กระไหลทองครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงครับปีพ.ศ. 2519ครับ อีกหนึ่งตำนานเหรียญของวัดบางพระครับ ครับ ดูความเก่าของเหรียญนะครับ ตัวเข็มของรุ่นนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ อาจจะดูยากหน่อยครับ ครับประมาณนี้ครับ บางท่านเนี่ยแบบ ก่อนจะเช่ากันเนี่ยก็ต้องแกะกันเลยครับเอาให้เห็นแบบว่าตัวเข็มกันชัดๆครับ เช่ากันแบบมั่นใจครับ ไม่ผิดใจกันไม่ผิดใจกันก็แกะครับ แต่ความสวยก็จะหายไปครับ แต่ถ้าส่งด้วยกล้องเนี่ยก็จะเห็น ชัดครับ แต่ดูแบบนี้อาจจะดูยากครับ ครับตอนนี้เน้นศึกษาครับความเก่าของเหรียญครับ สำหรับคนที่ชอบ เหรียญ เก่าๆของวัดบางพระครับ เหรียญมหาอุดหยุดลูกปืนครับของวัดบางพระครับ ครับ ดูความเก่าไปนะครับ แม้สภาพใช้นี่ก็ยังสวยครับ ไหนดูแล้วมีประโยชน์ ต้องจำไปนะครับผมก็อยากให้ดูทุกมุมครับ สิ่งไหนมีประโยชน์ดูไปครับ ร่วมกันเผยแพร่วัตถุมงคลของ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระครับ นับวันเนี่ย วัตถุมงคลของหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยก็จะยิ่งหายาก เข้าไปแล้วทุกทีครับ สภาพใช้ครับ ผ่านการเวลาผ่านประสบการณ์มาครับ อายุ 47 ปีแล้วครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ ปีนี้ปีพ.ศ. 2566 ครับ ครับดูกันไปหลายมุมนะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยนำเหรียญ รุ่นแรกเนื้อทองแดงลงยาสีน้ำเงินเนี่ยของหลวงเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมเนี่ย เอามาให้เพื่อนเนี่ยได้ร่วมชมและศึกษาความเก่าของเหรียญกันไปนะครับ หวังว่าเพื่อนๆทุกท่านเนี่ยคงชอบ แนวแบบนี้นะครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้นะครับถ้าชอบกันเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ